ขอแสดงความเสียใจช็อกพ่อเบียร์เดอะวอยซ์ขับเก๋งพุ่งชนเสาไฟฟ้าเสียชีวิต เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักสำหรับเบียร์เดอะวอยซ์หรือเบียร์ภัสรนันท์ สาวสวยที่โด่งดังแจ้งเกิดมาจากการประกวดร้องเพลงบนเวที The Voice Thailand Season 3 และปัจจุบันเธอนั้นได้คบหาดูใจกับแรปเปอร์ดัง ท็อปลาซิล็อกซี่ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อคุณพ่อเบียร์เดอะวอยซ์นักร้องดัง นั้นได้ประสบอุบัติเหตุ ขับเก๋งพุ่งชนเสาไฟฟ้าเสียชีวิต โดยเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2566 พันตำรวจตรีหญิงรุ่งทองศูนย์สมงามสารวัตรสภ.สามพราน ได้รับแจ้งเหตุรถยนต์เฉี่ยวชนเสาไฟฟ้าเกาะกลางถนน บริเวณหน้าวัดสามพรานหมู่ 7 ตำบลสามพราน จังหวัดนครปฐม โดยณที่เกิดเหตุ ได้พบรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าสภาพรถด้านหน้าแถบขวาพังยับเยิน กระจกรถแตก เบาะคนขับพบนายบุญส่งอัศดมงคลอายุ 56 ปีสภาพบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่จึงทำการช่วยเหลือและนำส่งโรงพยาบาลสามพราน จากนั้นจึงได้รับแจ้งว่าเสียชีวิตเนื่องจากทนพิษบาดแผลไม่ไหว ก่อนทราบในภายหลังว่านายบุญส่ง อัศดมงคลเป็นคุณพ่อของเบียร์เดอะวอยซ์สุดท้ายทีมข่าวขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเบียร์ เดอะวอยซ์ด้วยนะคะ CR ศูนย์วิทยุมูลนิธิกู้ภัยพรานพิทักษ์อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม